นี่นะครับมาคู่แรกก็พลิกอุตลุดแล้วนะครับมาถึงคู่2วันนี้นะครับเล็กๆอ่ะ ไฟแดงก็คือบั้งไฟโก้นะครับทรายมูลสนุกเกอร์น้ำเงินเพชรพอใจนะครับบาสทุ่งเขาหลวงนะครับคู่นี้ต่อน้ำหนักกัน100 ปอนด์กับ102
มาดูคู่นี้กันต่อนะครับบั้งไฟโก้กับเพชรพอใจ เดินคู่เดินขยับเข้าหาตลอดครับบั้งไฟโก้มีแข้งขวาต่อยขวาเพชรพอใจก็ซ้ายแต่ว่าชิงกันออกนะครับใครหลุดใครหลวมใครเร็วกว่าเท่านั้นแหละครับซ้ายกับขวา
ลุ้นเลยนะครับ แล้ววันนี้ต้องขอบคุณนะครับนี่แหละครับนึกถึงโตโยต้าโอ้เตะซ้ำเตะซ้ำทำท่าจะแย่อยู่แล้วนะครับเตะโดนแขนด้วยนะครับทำท่าจะแย่แล้วก็โดนอัดอีกรอบนึงเอ้าโอ้โหแกกะเก็บเลยอ่ะเก็บเลยโอ้ไปเลยนะครับโอ้ เตะไม่เลี้ยงเลยอ่ะ โอ้แค่ยก3นะครับโอ้โห บั้งไฟโก้นะครับไซมูนสนุกเกอร์ ชนะเพชรพอใจนะครับบ้านทุ่งเขาหลวงโอ้โหแค่ยก3โอ้โหเตะโหดจริงๆเลยเด็กอะไรเนี่ยนะน้ำหนักแค่102 ปอนด์นะครับวันนี้ก็เท่เลยนะครับบั้งไฟโก้นะครับไซมูนสนุกเกอร์เป็นฝ่ายชนะเพชรพอใจนะครับบ้านทุ่งเขาหลวงโอ้โหเดี๋ยวขอภาพช้านิดนึงที่เตะหนักๆอย่างนี้นะครับหายากเลยทีเดียว โอ้โหเด็กอะไรเนี่ยอ้าวมาดูภาพช้าอีกนิดนึงนี่ครับ จับขวาหนึ่งแขนแล้วนะโดนแขนห้อยแล้วถีบอีกทีนะครับถีบโครมเดียวเอาขวาไปก่อน ปังเข้าไปนี่ปังเข้าไปโอ้โห โอ้โห มาอยู่ก็เกินไปแล้วอ่ะรับอย่างนี้ต้องอยู่เลยนะครับ โอ้ ไม่ต้องเรียกฤาษีมาเลยอ่ะเตะไม่เลี้ยงเลยนะครับโอ้โหบั้งไฟโก้ทรายมูลสนุกเกอร์